สัมพันธ์เวียนเกิดหรือ recurrent relation นะครับคือก่อนอื่นเราก็มาดูฟังก์ชันที่นิยามแบบเรียกซ้ำหรือ recursively defined function นะครับเช่นกำหนดให้ fn เท่ากับ2คูณกับ fn ลบ1บวก3เมื่อ f 0เท่ากับ3สมมติเราต้องการหาค่าของ f 3ฟังก์ชันที่นิยามแบบเรียกซ้ำแบบนี้เราไม่สามารถที่จะเอา3ไปแทนแล้วได้ค่าของฟังก์ชันออกมาได้ทันทีเราก็ต้องหาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับอย่างนี้หา f1 f1 ก็ต้องเรียก f0 มาคำนวณนะครับว่า f0 เป็นเท่าไหร่นะครับก็ได้2คูณ3บวก3เป็น9 f2 ก็คือ2คูณกับ f1 บวก3ซึ่งก็คือ2คูณกับ9บวก3 f3 ก็คือ2คูณกับ f2 บวก3ก็จะได้เท่ากับ2คูณ21บวก3เป็น45นั่นเองครับหรืออีกตัวอย่างหนึ่งที่รู้จักคือ factorial นะครับกำหนดให้ fn เท่ากับ n factorial หรือเขียนในรูปของ pi ใหญ่นะครับ pi i i เท่ากับ1ถึง n เป็นการคูณของ i นะครับ i ตั้งแต่1ถึง n หรือจะนิยามแบบเรียกซ้ำก็จะเป็น fn เท่ากับ n คูณกับ fn ลบ1เมื่อ f 0เท่ากับ1เราก็จะเรียกส่วนที่เป็น f 0ว่าเป็น กรณีที่เป็นฐานของมัน และส่วนที่เป็น เรียกซ้ำหรือ recursive part ของมันก็คือ fn เท่ากับ n คูณ fn ลบ1อย่างเช่นเราต้องการหาค่าของ f3 ในกรณีนี้ ก็คือ3คูณกับ f2 f2 ก็คือ2คูณกับ f1 ในส่วนของ f1 เองก็คือ1คูณกับ f0 ซึ่ง1คูณกับ f0 f0 เป็น1ก็คือ1คูณ1ก็จะได้3คูณ2คูณ1นั่นเองจะเป็น3 factorial อันนี้เป็นการนิยามแบบเรียกซ้ำอีกตัวอย่างหนึ่งที่เป็นการนิยามแบบเรียกซ้ำนั่นคือลำดับฟิโบนัชชีนิยามของลำดับฟิโบนัชชีก็คือ fn เท่ากับ fn ลบ1บวกกับ fn ลบ2เมื่อ f0 เป็น0และ f1 เป็น1ถ้าเราหา f2 f2 ก็คือ f1 บวกกับ f0 f3 ก็คือ f2 บวกกับ f1 f4 ก็คือ f3 บวกกับ f2 นั่นเองอันนี้เป็นนิยามของลำดับฟิโบนัชชีปรากฏการณ์หนึ่งที่มันจะเกิดความสัมพันธ์เวียนเกิดอีกอันหนึ่งก็คือการคำนวณเงินปัจจุบันที่ได้จากการคิดดอกเบี้ยแบบทบต้นอย่างเช่นนายภักดีฝากเงิน 10,000 บาทไว้ในบัญชีออมทรัพย์ที่ให้ดอกเบี้ย 5% ต่อปีสะสมเป็นเงินฝากต่อไปทุกปีเมื่อเวลาผ่านไป 30 ปีเงินในบัญชีเงินฝากของนายภักดีจะเป็นเท่าไหร่เราก็จะให้ PN หรือเงินปัจจุบันในปีที่ n แทนเงินรวมในบัญชีเราจะเขียน PN ให้อยู่ในรูปของ PN ลบ1ได้อย่างไร PN ก็คือเงินปัจจุบันก็คือเงินต้นบวกกับดอกเบี้ยดอกเบี้ยคืออัตราดอกเบี้ยคูณเงินต้น อัตราดอกเบี้ยที่กำหนดให้คือ 0.05 หรือ 5% นั่นเองก็จะได้เป็น 1.05 คูณกับ PN ลบ1เรากำหนดเงื่อนไขเริ่มต้น P0 เท่ากับ 10,000 ดังนั้นก็จะได้ว่า P1 ก็คือ 1.05 คูณกับ P0 P2 ก็คือ 1.05 คูณกับ P1 ซึ่ง P1 ก็คือ 1.05 คูณ P0 คูณกันก็จะได้เป็น 1.05 กำลัง 2 คูณกับ P0 ต่อไป P3 หรือเงินปัจจุบันในปีที่ 3 ก็จะได้เท่ากับ 1.05 คูณกับ P2 P2 ก็คือ 1.05 กำลัง 2 คูณ P0 เอามาคูณกับ 1.05 ก็จะเป็น 1.05 กำลัง 3 คูณกับ P0 นั่นเองไปเรื่อยๆจนถึงปีที่ n Pn ก็เท่ากับ 1.05 คูณกับ Pn ลบ1ซึ่งก็เท่ากับ 1.05 ยกกำลัง n คูณกับ P0 อีกปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดความสัมพันธ์เวียนเกิดก็กระต่ายแรกเกิดเพศผู้และเพศเมียคู่หนึ่งถูกนำไปปล่อยในไว้ในเกาะแห่งหนึ่งเมื่อเวลาผ่านไป 2 เดือนอายุครบ 2 เดือนกระต่ายสามารถที่จะให้กำเนิดกระต่ายเพศผู้และเพศเมีย1คู่เมื่อเวลาผ่านไป n เดือนจะมีกระต่ายทั้งหมดกี่คู่โดยที่เริ่มต้นนั้นบนเกาะไม่มีกระต่ายอยู่เลยนะครับ เราไปดูการคิดกันนะครับเดือนแรกเราก็มีกระต่าย1คู่ กระต่ายคู่เดิม1คู่ผ่านไปเดือนที่2ก็ยังมี1คู่อยู่เช่นเดิมพอเข้าสู่เดือนที่3กระต่ายก็จะสามารถให้กำเนิดกระต่ายใหม่อีก1คู่เพศผู้เมีย1คู่ก็จะรวมเป็น2คู่พอเข้าสู่เดือนที่4คู่ใหม่ก็ยังเท่าเดิมไม่สามารถที่จะให้กำเนิดได้ส่วนคู่เก่าคู่เดิมก็ยังให้เพิ่มมาอีก1คู่ก็รวมเป็น3คู่พอเข้าสู่เดือนที่5ครับเดือนที่5 กระต่ายที่เกิดใหม่ครบ2เดือนแล้วสามารถที่จะให้กำเนิดลูกได้อีก1คู่กระต่ายคู่เดิมสามารถที่จะให้ลูกได้อีก1คู่ก็รวมเป็น5ต่อไปเดือนที่6คู่ใหม่ยังให้กำเนิดไปอีก1คู่และคู่เก่าก็ยังให้กำเนิดออกมาใหม่ทางด้านขวามือนี่ก็ครบ2เดือนแล้วก็ยังสามารถที่จะให้กำเนิดอีก1คู่ก็จะรวมเป็นทั้งหมด8คู่ด้วยกันจะเห็นว่าความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นเดือนที่3ก็คือจำนวนของเดือนที่2บวกเดือนที่1เดือนที่4ก็เกิดจากเดือนที่3บวกเดือนที่2เดือนที่5ก็เกิดจากเดือนที่4บวกเดือนที่3และเดือนที่6ก็เกิดจากเดือนที่5บวกเดือนที่4เป็นความสัมพันธ์แบบฟิโบนัชซี หรือจะเขียนอยู่รูปของ fn เท่ากับ f n ลบ1บวก f n ลบ2อีกปรากฏการณ์หนึ่งครับเป็นหอคอยฮานอยนี่มีแผ่นที่วางเรียงซ้อนกันมีแผ่นเล็กอยู่ข้างบนแผ่นใหญ่เสมอแล้วเราจะย้ายจากหลักนี้ไปอยู่หลักอื่นโดยที่ไม่ให้แผ่นใหญ่ทับแผ่นเล็ก เป็นจำนวนกี่ครั้งครับเอาจำนวนครั้งอันนี้เรื่องนี้ก็มีเรื่องราวปรัมปราที่เล่าต่อกันมาครับบอกว่าที่วัดแห่งหนึ่งมีแผ่นทองคำอยู่64แผ่นถ้าท่านย้ายแผ่นทองคำจำนวน64แผ่นนี้ที่เรียงอยู่เสาต้นหนึ่งไปอีกต้นหนึ่งโดยเงื่อนไขบอกว่าแผ่นเล็กต้องอยู่บนแผ่นใหญ่เสมอนำไปวางเรียงไว้เสาอีกต้นหนึ่งในลักษณะเดียวกันในการย้าย1แผ่นใช้เวลา1วินาที เมื่อท่านย้ายแผ่นทองคำนี้จากเสาต้นหนึ่งไปอีกต้นหนึ่งเสร็จเขาบอกว่าโลกก็คงจะแตกสลายไปแล้วหมายความว่ายังไงคงจะใช้เวลานานมากลองไปดูครับว่าใช้เวลานานแค่ไหนเรามาดูจำนวนครั้งในการย้ายแผ่นนะครับให้ hn จำนวนครั้งของการย้ายแผ่น n แผ่น hn ก็ได้เท่ากับ2คูณกับ hn ลบ1บวก1ซึ่ง hn ลบ1ก็หาได้จาก2คูณ hn ลบ2บวก1เช่นกัน ครับ ก็เอา2คูณเข้าไปจากรูปใหม่เป็น2กำลัง2คูณกับ hn ลบ2บวกกับ2บวก1ตรง hn ลบ2ก็เขียนใหม่เป็น2คูณ hn ลบ3บวก1ซึ่งเอา2กำลัง2คูณเข้าไปก็จะเป็น2กำลัง3 hn ลบ3บวกกับ2กำลัง2แล้วก็บวกกับ2บวกกับ1ไปเรื่อยๆนะครับเราก็กระจายลงไปเรื่อยๆจนถึง2กำลัง n ลบ1คูณกับ h1 บวกกับ2กำลัง n ลบ2บวกไปเรื่อยๆจนถึง2จนถึง1 h1 ก็คือ1แผ่นก็ย้าย1ครั้งก็มีค่าเป็น1ถ้าเป็นการบวกของ2กำลัง i i ตั้งแต่0 n ลบ1หรือก็จะมีสูตรในการคำนวณ summation ของ a r กำลัง i i ตั้งแต่0ถึง n หาได้จาก a คูณ1เล็บ r กำลัง n บวก1ลบ1ส่วนด้วย r ลบ1 r ต้องไม่เป็น1ซึ่งในที่นี้ a เป็น1 r เป็น2คำนวณแทนค่าลงไป ก็จะได้เท่ากับ2กำลัง n ลบ1จากโจทย์ที่ผ่านมาเมื่อสักครู่เรามีแผ่นทองคำอยู่64แผ่นนั่นคือเราต้องการหา h 64ก็คำนวณได้จาก2กำลัง64ลบ1คำนวณออกมาแล้วครับเอาหลายล้านล้านคิดเป็นอันนี้คือจำนวนวินาทีที่ย้ายเปลี่ยนจากวินาทีเป็นนาทีเปลี่ยนนาทีเป็นชั่วโมงเปลี่ยนเป็นวันเปลี่ยนปีได้ถึง5แสนล้านปีทีเดียวครับนั่นคือถ้าเราจะย้าย64แผ่นนี้เสร็จโลกก็คงจะแตกไปแล้วนั่นเอง